วันนี้ก็มาแบบสายสายนะคะ สายหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น 25 นิ้วของฮาตาริเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าส่งมาเมื่อวาน ทาไว้เมื่อคืน เดี๋ยววันนี้ก็จะประกอบส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็เป็น 18 นิ้วฮาตารินะคะ ลูกค้าบอกขอต่อสายให้หน่อย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ เนี่ยค่ะ หนา 25 รูกลาง 48 กว้าง 82 รุ่นนี้ลูกค้าบอกให้ต่อสายไฟให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์พัดลมไอน้ำนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วมาด้วยกันตัวใหญ่กับตัวนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาอาบวานิชส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของ 18 นิ้ว 18 นิ้วจีนนะคะ หนา 18 รูกลาง 65 กว้าง 100 สายไฟออกหลังนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนี่อันนี้ก็ลูกค้าส่งมาพันใหม่ อันนี้ 18 นิ้วฮาตารินะคะ แล้วนี่ก็เป็นของจีนสองตัว เดี๋ยววันนี้ก็จัดการให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาอาบวานิชส่งให้ลูกค้าวันนี้มาแบบสายสายสายหมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีสายลมและช่างใหญ่ผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้าใช้นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่น้อยหนึ่งสวัสดีค่ะ อ้าว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้แห้งแล้วตากแดดแห้งแล้ว อันนี้ก็จะเอามาแพ็คให้ลูกค้า อันนี้ก็ช่างใหญ่ทำให้เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็น 18 นิ้วจีนนะคะ เนี่ย 18 นิ้วจีน หนา 18 รูกลาง 65 กว้าง 100 ใส่ไฟออกหลัง อันนี้ก็ลูกค้าให้ต่อสายไฟนะคะ ก็ต่อสายไฟสวยงามเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาอาบวันนี้ตากแดดส่งให้ลูกค้ากัน อันนี้ก็จะเป็น 18 นิ้วมิตซูนะคะ อันนี้ 18 นิ้วมิตซูเนี่ยค่ะ ก็หนา 30 รูกลาง 44 กว้าง 80 หรือ 78เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้ว อันนี้ลูกค้าให้ใส่สายไฟนะคะ อันนี้ก็เป็น 18 นิ้วรุ่นเก่า หนา 25 รูกลาง 48 กว้าง 82 อันนี้ก็ลูกค้าบอกให้ต่อสายไฟก็จัดให้เนี่ยค่ะ ตามสีฮาตาริเดิมเป๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็น 18 นิ้วอุตสาหกรรมค่ะ 18 นิ้วอุตสาหกรรมรุ่นนี้ต้องส่งเหล็กมาแลกนะคะ เพราะว่าเหล็กมันไม่มีเหล็กมันหายาก หนา 25 รูกลาง 65 กว้าง 100 สายไฟออกหลัง อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแพ็คให้ลูกค้านะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น 16 นิ้วร่องนะคะ อันนี้ร่องหน้า ร่องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น 18 นิ้ว 18 นิ้วรุ่นเก่านะคะ หนา 5 รูกลาง 48 กว้าง 82 อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวแพ็คของ เดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้ากันนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้อาบวานิชกล่องก็ผลิตเองนะคะ เพราะว่ากล่องที่ซื้อมามันไม่สามารถที่จะใส่ได้นะคะ เพราะว่ามอเตอร์มันจะสูงกว่ากล่องนะคะ คือต้องผลิตเองทำเองทุกอย่างนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งสายลมเข้ามานะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีสายลม และช่างใหญ่ผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้านะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีน้อยหนึ่งนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ 18 นิ้วจีนนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ